เออ ออกสู่พระโรงรัก เออ นักครา ฟัง บัญชา การแผ่นดิน สรามสรามชนายจ๋า
เจริญสุขนะพระราชการ
อีนี่ข้าจะจำบังได้หรือเปล่าที่บังมาที่นี่หลายรอบมากเลย
เอ๊ะ
อีนี่บังมาแทบจะทุกเดือน
อ้าวเรื่องไหนไม่ไม่มาไม่เป็นไรแต่ถ้าว่าเรื่องนี้ต้องมา
เพราะว่าคณะนี้เป็นคณะทัศนีนาฏศิลป์อีนี่บังมาไม่มาไม่ได้อีนี่บังกู้เงินไปผ่อนงูไว้เยอะ
อ่า ไม่มาแล้วจะได้ออกจากนามสกุลนี้เลยเออดิลูกเอ้ย
อีพระบิดา
เออ
ข้าพเจ้าแปลกใจนะ พระเจ้าอากาแวน อีนี่ทำไมหายหน้าหายตาไม่มาหาเมืองพระบิดาอีกเลย
ก็น่าน่ะสิ ทุกวันทุกปี กาเวนพระสหายเคยมาหาพระบิดาด้วยแต่วันนี้ไม่รู้ว่าหายไปไหน ตั้งหลายเวลาไม่เห็นมาสักทีเลยเกินเหลือเกิน
อีนี่เป็นอะไรบางเล็ก
สลามสลามสองพระองค์ เอสลามสลามสองพระองค์ เอกอะไร
อีนี่แกอยู่สลัมหรือยังไง
อะไร
แกอยู่สลัม
ไม่ใช่คำแค่คำว่าสลามคือวายวาย
สลามสลาม
สลามสลามมาก็มีแน่ ทำไมเวลานี้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
พระสหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหัน แกหันหันหลังหันหลัง ลุกขึ้นยืน ลุกขึ้น
นี่ทำไมมีมานานแล้ว
นี่เรา เราเราเป็นเสนาเมืองไหนเนี่ย
เสนาเสนาแขก
นี่ และนี่มันมันมอนนี่ฮะ
ฮะ
นี่มันเสื้ออะไรเอาไปจากไหนบอกมา
เสื้อมอน
อ่ะ
นี่อะไรเสื้อพระสุนทร
<laughs> แล้วทำไมฮะ
โอ้ยตอนนั้นอะไรไปอยู่เป็นแขกลูกครึ่ง
เออเออ
เคยไปอยู่เมืองมอญมา
แล้วไง อ่า
ไปไปได้เมียมอญ
อ่า
เมียมอญก็ได้ให้เมียแขกมาตาย
ป้าโถเอ้ยมึงหยิบเสื้อมาผิดก็ไม่บอกมีเรื่องอะไรได้ยังไง
สลายสลาย เวลานี้พระสหาย
นะ
ของพระองค์